สวัสดีครับก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับประจำวันพุธวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ อ่ะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับตัวของ Bitcoin เนาะ หลังจากที่ เราให้ราคาตรงบริเวณนี้นะครับก็มีการย่อลงมานะ ทุกคนจะสังเกตเห็นเห็นอะไรไหมนะครับ มันมันมีมันมีตัวของ Signal ให้เนาะแท่งแท่งรายวันตัวนี้นะครับตัวของ Indicator ซี ดี ซี นะครับ เดี๋ยวแอดจะปิดตัว Indicator ซี ดี ซี ไปก่อนนะ หลังจากที่ ที่แอดเคยวิเคราะห์ให้เนาะคลิปคลิปที่แล้วเนาะที่แอดเคยวิเคราะห์ให้ว่าแนวรับเนี่ยถ้าใครกลัวตกรถเออกลัวติดดอยนะครับแต่ก็มารอรับที่นี่ก็ได้นะครับทีนี้ราคาก็มาถึงที่นี่นะครับ ทีนี้แอดจะบอกอะไรในวันนี้นะครับส่วนแนวต้านนี้นะครับแนวต้านราคานี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเอาทิ้งนะครับ ไม่ใช่แนวต้านแล้วนะ ตัวนี้เส้นนี้ไม่ใช่แนวต้านแล้วนะครับไม่ใช่แนวต้านแล้วนะแนวต้านแรกไม่ใช่แล้วทีนี้แอดจะบอกว่าเฮ้ย แล้วแนวต้าน แนวต้านแรกมันอยู่ในแอด แล้วมันไปถึงต้านแรกแล้วมันจะมีโอกาสย่อกลับลงมาไหมนะครับ แนวต้านแรกนะครับลำดับถัดไปนะครับเราจะโฟกัสที่ลำดับถัดถัดไปแล้วนะเพราะว่าไม่ใช่แนวต้านเดินแล้วนะครับอ่าก็แนวต้านลำดับถัดไปเราจะอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวลากลงมา อ่าอยู่ที่นี่นะครับก็เดี๋ยว copy ตัวของราคามาวางดูว่ามันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ นะครับเอาตัวเอาเป็นตัวตัวเลขกลมๆเนาะ มันจะ ได้ มองง่ายๆนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดเดียว ลบ ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ อ่า อ่าก็จะอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปด บาทนะครับ แนวต้านแรกจะอยู่จะอยู่ที่นี่แล้วนะนะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เราจะ ว่าเป็นแนวต้านไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว เอาตัว ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนนะ ตัวนี้เราจะมองเป็นแนวต้านไม่ได้นะครับเพราะเป็นแค่ไส้แท่งเทียนนะครับมันเป็นแค่ไส้แท่งเทียนเราจะมองเป็นแนวต้านไม่ได้นะครับมันจะต้องเป็นเนื้อเทียน นะครับเนื้อเทียน เนื้อเทียนเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นแนวต้านได้นะ ถ้าเราดูจากตัวของ การไหลของเส้นนะครับ ตัวกราฟของเส้นเนาะ นะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวไส้แท่งเทียนนะครับ มันจะไม่ใช่ตัวของแนวต้านนะครับ อ่า โอเคไหม ทีนี้ทำไมแอดถึงบอกว่า เฮ้ย แล้วทำไมแอดถึงบอกถูกจังเลยนะครับ ว่ามารอรับที่ราคานี้ ก็เพราะตรงบริเวณนี้มันเป็นแนวรับของมันนะครับ แนวรับที่เขาจะต้องลงมา อ่า เห็นไหม ทีนี้ สิ่งที่เขาจะไปทดสอบก็คือจุดบริเวณนี้แถวๆนี้เลยนะ ต้านลำดับถัดไปนะครับ ลำดับแรกเลยเขาจะไปทดสอบแถวๆนี้แถวๆโซนนี้นะครับ เดี๋ยว เอา ตัวนี้มาวงให้ดู แถวๆโซนนี้นะครับ อ่า แถวๆโซนเส้นสีขาวตรงบริเวณนี้ แนวต้านลำดับถัดไปก็คือราคาแถวๆนี้นี่แหละนะครับ อ่า ทีนี้ มาดูเป็นแท่งเทียนนะครับ ถ้ามาถึงแนวต้านแถวๆนี้แล้ว กลุ่มนี้แล้วมีโอกาสย่อไหมแอดนะครับ ก็มีโอกาสจะย่อจะย่อเล็กน้อยนะ เพราะว่า ถ้าเราจะมองนะครับ ถ้าเราจะมองในช่วงนี้เนี่ย มันเป็น ขาขึ้นได้อยู่เนาะ เพราะว่า ตัวของ indicator นะครับ ซี ดี ซี มันให้ตัว Signal นะครับ Signal ตั้งแต่แท่งนี้ อ่า แท่งที่แอดบอกว่าให้มารอรับที่ราคานี้นี่แหละนะครับ มันให้ Signal ที่ราคานี้ ทีนี้ แท่งเทียนวันนี้เป็นแท่งเทียนที่สองนะครับ เป็นแท่งเขียวนะครับ อ่า วันนี้ ทีนี้ ถ้าแท่งนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ปิดแท่งเขียว แท่งต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ แท่งที่สามต่อไปในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นแท่งเขียวเช่นเดียวกัน นะ มีโอกาสที่จะเป็นแท่งเขียวได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราดูจากตัว indicator ข้างล่างนะครับ ตัว volume มันก็ ขึ้นนะครับ มันขึ้นอยู่ข้างบน ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ ฉะนั้น เราจะมองได้ว่าตัวของ Bitcoin นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านลำดับ หน่วยไทยบาทไทยนะ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปด บาท ก่อนที่จะ มาทดสอบที่ราคานี้ ถ้าจะทดสอบที่ราคานี้ได้ก็อาจจะมีการขึ้นมาทดสอบในลักษณะของการทิ้งทิ้งไส้นะครับ ทิ้งไส้เทียนเอาไว้ตรงบริเวณราคานี้ แล้วก็จะมีการพักตัวไซด์เวย์ออกข้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันต่อนะครับ ค่อยว่ากันต่อ ในอนาคตเราก็อย่าเพิ่งไปฟันธงมันมากนะ เพราะว่าแต่แต่ในลักษณะ ตัวของราคาในณปัจจุบันเนี่ย เราจะมองได้ว่า เขาจะไปทดสอบต้านแรกในลำดับถัดไปอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด บาทนะครับอ่าแถวๆกลุ่มนี้เลยนะแถวๆกลุ่มกลุ่มนี้เลยนะอ่ากลุ่มนี้เดี๋ยวปิดปิดตัว indicator หน่อยนิดนึง อ่า อ่าแถวๆกลุ่มนี้นะครับแถวๆกลุ่มนี้แอดยังมองว่าขึ้นได้อยู่นะขึ้นได้อยู่นะครับช่วงนี้ก็ยังขึ้นได้อยู่นะ ก็ ลุ้นต่อไปนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนส่วนแนวต้านลำดับที่สองเนี่ย ถ้ามันสามารถขึ้นไปทดสอบได้เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกนะครับว่าจุดแนวรับมันจะอยู่ที่ลำดับไหนต่อไปนะครับเราควรที่จะรอรับที่ลำดับไหนต่อไปนะครับ ตัวของ Bitcoin เนาะ ทีนี้ ถ้าใครจะเข้าซื้อก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับก็นำบทวิเคราะห์นี้ไปพิจารณากันด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราจะดูในตัวของ indicator นะครับมันให้สัญญาณเนาะทีนี้ไปดูตัวอื่นกันหน่อยนะครับตัวของ Ethereum ก็ มีการ ขึ้นตั้งแต่แท่งนี้แล้วเนาะขึ้นตั้งแต่แท่งนี้แล้วก็ มีการทยอยขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่จุดจุดแนวแนวต้านของเขาเนี่ย เราอาจจะมองอยู่แถวแถวโซน โซนไหนดีนะครับอ่าจุดแนวต้านของเขาอาจจะอยู่ที่บริเวณนี้ก่อนนะ บริเวณนี้ อ่าบริเวณนี้ที่เขาไปทดสอบแล้วหรือยังนะครับเขากำลังไปทดสอบ นะครับเขากำลังไปทดสอบอยู่ นะเดี๋ยวเส้นนี้แอดขอลบออกก่อนนะครับ อ่า แถวแถวแถวนี้นะครับทีนี้ถ้าเรามองดูลายชาร์ต ตัวนี้อีก จุดหนึ่งนะครับ บริเวณนี้อีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยว copy ตัวของราคามานะครับ ตัวนี้จะเป็นบาทไทยนะครับกระดานของ Bitkub Coin ของเราเนาะ เออเดี๋ยว copy อืมคลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยเนาะก็ทนดูหน่อยก็แล้วกันนะครับ ที่ราคาเท่าไหร่ หกหมื่นเหรอ อ่าหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย หกสิบเก้าบาท นะครับ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ เปิดเป็นแท่งเทียนมานะครับ มันจะมีอยู่สองโซนนะ โซนบริเวณนี้ นะครับ กลุ่มบริเวณนี้จะเป็นต้านของเขา ตัวของ Ethereum นะครับตัวของ Ethereum มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปนะครับทดสอบ แถวแถวกลุ่มนี้ นะครับ แล้วก็ sideway sideway นะมีการ sideway ทีนี้ การ sideway เนี่ยถ้า sideway อยู่ในกรอบเส้นสีสีขาวนะครับเส้นกล่องสีขาวตรงบริเวณที่แอดตีเอาไว้เนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะลงมาไหมถ้าเกิดมันมีแนวแนวโน้มที่จะลงมาก็ จุดที่เราควรที่จะรับคือราคาที่ดีก็คือ มันจะอยู่ที่ไหน นะครับมันอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ Copy ตัวของราคามา เอาเป็นตัวเลขกลมๆก็แล้วกันเนาะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวขอลบตัวนี้ออกไปก่อน ก็ อยู่ที่ราคานี้นะครับ เท่าไหร่ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปด บาทนะครับ จุดที่เราจะมารอรับ นะ ถ้าเกิดเขาไปทดสอบ นะทดสอบแถวๆกล่องตรงกล่องสีสีขาวนี้นะครับแล้วก็ มีการพักตัวแต่ถ้าพักตัวแถวๆนี้เนี่ย ถ้ามีการย่อกลับลงมานะครับถ้ามีการย่อกลับลงมาก็จะอยู่ที่ราคานี้ แนวรับ นะครับแนวรับที่เราจะควรรับ คือราคานี้ ที่เราจะได้ราคาที่ดีที่สุด อ่า ทีนี้ก็ต้องดูแล้วล่ะว่า ว่าเขาจะขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณกล่องสีขาว บริเวณนี้หรือไม่หรือว่าจะมีการย่อกลับลงมาให้เราเก็บของแถวๆนี้ก่อน นะครับถ้ามีการย่อกลับลงมาเก็บของ ให้เราเก็บของแถวๆนี้ก็อาจจะเป็นในรูปแบบลักษณะนี้นะครับมีการ ย่อกลับลงมาก่อนนะย่อกลับลงมาก่อนแล้วก็สะสม กลับขึ้นไป แบบนี้ ในมุมมองแบบนี้เราก็มองได้อีกมุมมองหนึ่งนะครับทีนี้ มุมมองนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ตอนเมื่อ bitcoin มันลงเท่านั้นนะครับทีนี้เราจะมองตัวของ bitcoin คือ bitcoin เนี่ย มันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นในช่วงระยะนี้ได้อยู่ ก็มุมมองนี้ก็ยังจะ มองว่าโอกาสที่จะเป็นในรูปแบบนี้ก็ เป็นได้เหมือนกันแต่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับแต่โอกาสที่จะเป็นไปได้ก็คือมันจะมีการขึ้นอ่าขึ้นไปแถวๆกล่องสีขาวนี่แล้วก็ พักตัวกันนะพักตัวกันแถวๆบริเวณนี้นี่แหละนะครับพักตัวกันกันก่อนนะพักตัว เอ่อ sideway กันเป็นแท่งระยิบระยับแถวๆนี้ก่อนนะก็ ทีนี้ก็ต้องต้องต้องรอดูสถานการณ์อีกอีกต่อไปนะแถวๆราคานี้นะครับอ่าแต่ต้าน ต้านต้านสำคัญมันนี่ก็จะอยู่ที่ราคานี้นะครับต้านสำคัญมันนะ แนวต้านสำคัญมัน จะอยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแถวแถวกล่องสีขาวนี่แหละนะแถวแถวกล่องสีขาว บริเวณนี้แหละ อ่าก็ประมาณนี้ไม่งงเนาะวันนี้ก็เอาเฉพาะเฉพาะสองสองเหรียญก็พอนะวันนี้เพราะว่าเราเราวิเคราะห์แบบเออสดๆไปเลยเพราะว่ามัน มันคลิปมันจะยาวเดี๋ยวเพื่อนจะรำคาญเอานะครับ ก็ถ้าจะรอรับ ใครที่ยังขึ้นรถไม่ทันก็ราคานี้ นะครับ มีโอกาสที่จะ ลงกลับมารับอีกรอบนะอ่า ส่วน bitcoin bitcoin มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ ที่นี่นะครับที่นี่ก่อน นะที่เก้า เก้า เก้าแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดบาทนะครับส่วน bitcoin นะ อ่าถ้าถึงราคานี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับอ่าส่วนแนวรับนี้ก็เป็นการรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการรับที่เรียบร้อยแล้วก็รอดูสถานการณ์กันต่อไปอีกนะครับ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ ก็ขอจบ บทวิเคราะห์เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็วันนี้แอดขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ